สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้าหน่อย จะไปส่งก๋วยเจ๋งไปอะไรนะ ไปสอบโอเน็ตที่โรงเรียน แต่ว่าต้องตื่นแต่เช้าหน่อย เพราะว่าต้องพาเขาไปซื้อกับข้าวที่บ้านกกตูม เขาจะได้ห่อไปกินที่สนามสอบ เขาไม่มีงบอาหารกลางวันให้ เดี๋ยววันนี้ต้อง หน้ายังไม่ล้างเลย แต่วันนี้ต้องเข้าไปซื้อกับข้าวให้ลูกด้วย เดี๋ยวรอก๋วยเจ๋งออกมาก่อน มาจากห้องน้ำ นี่เมื่อคืนนี้ไฟไหม้ป่านะคะทุกคน ไม่ใช่หมอกหน้าหนาวนะเนี่ย ไฟไหม้ป่าไฟไหม้ป่ามันก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำผักเลย มันจะติดไหมเนี่ย ถ้าไม่ติดเดี๋ยวจะได้เอาปลูกใหม่ โอ้ ต้นไม้ค่อย ช่างเขาเคาะคูปูนมาตรงนี้ นี่ เดี๋ยวให้ช่างเขาทำเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านรอก๋วยเจ๋งนะคะ รอลูกชายก่อน เดี๋ยวต้องขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปส่ง นี่บ้าน ช่างบอกว่าอีกประมาณ 2-3 วันก็ปูเสร็จนะกระเบื้อง สำหรับปูกระเบื้อง นี่เห็นไหม นี่บ้านใกล้จะมีไม้โทแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว นี่เข้ามาข้างในนะเนี่ย จะเป็นโซนนี้ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนแป๊บนึง สวยไหม แต่เสียงมันจะก้องๆหน่อย <laughs> เสียงมันสะท้อน เสียงมันจะสะท้อนหน่อย ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟกัน นี่คือห้องน้ำ พามาดูกี่รอบก็ยังไม่เสร็จ ยังไม่เก็บรายละเอียดนะเนี่ย ยังไม่ใส่ยาแนว แล้วก็เก็บขอบข้างบน ยังไม่เสร็จ ยังไม่ติดตั้งชักโครก แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ตอนนี้คือรอก๋วยเจ๋งค่ะ เดี๋ยวปิดไฟก่อนแป๊บนึง รอก๋วยเจ๋งเดี๋ยวไปส่ง วันนี้ว่าจะให้น้าเสริมไปส่ง จะได้ขับรถยนต์ไปมันจะได้ไม่หนาว แต่เขายังไม่มาเลย น้าเสริมแกไปกรีดยาง น้าเสริมไปกรีดยางก็เลย หน้าที่แม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกนะคะ รอก๋วยเจ๋งก่อน ปิดไฟก่อน สายแล้วยังไม่ปิดไฟเลยลืมปิดไฟ นี่ ทุกเช้า ทุกเช้ายายสมควรจะเดินออกกำลังกาย มาหน้าบ้านนี้ เดินจากตรงนี้ มาถึงนู่น ปากซอย นู่น เห็นไหมบ้านยายสมควรอยู่นู่น เห็นสีขาวๆไหมคะ ตรงนู้น ตรงปากซอยนู่น เดิน บรรยากาศเช้าๆ หน้ายังไม่ล้าง ต้องไปส่งลูกก่อน นี่เดี๋ยวพามาดูผักหวาน สวนหย่อมหน้าบ้าน ยังไม่ เขาสร้างยังไม่เสร็จ เขาใช้น้ำใช้อะไรอยู่ยังไม่เสร็จนะเนี่ย มันก็เลยจะอยู่ประมาณนี้ นี่ อันนี้จะทำเป็นสวนหย่อมหน้าบ้าน นี่ โอ้ ผักหวาน ผักหวานมีพี่เลี้ยงนะ ปลูกแบบมีพี่เลี้ยง นี่พี่เลี้ยง นี่ต้นผักหวานนะเนี่ย นี่คือต้นพี่เลี้ยง นี่คือต้นผักหวาน แต่สิ่งที่ไม่ชอบ ยอดตำลึง หนูไม่ชอบ อันไหนไม่ชอบเราก็จะเอาออก โอ้ย มันเกี่ยวต้นผักหวานข่อยไหม ไม่เกี่ยว มันหลายโพด มันเยอะเกิน เราต้องเอาออก เดี๋ยวถ้าช่างเสร็จแล้ว ถ้าช่างทำบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้น้าเสริมพาไปตลาด ไปซื้อต้นไม้มาปลูก ปลูกต้นที่เราอยากจะปลูก เราก็ไม่ได้ปลูกตามกระแสนะคะ สิ่งไหนที่ต้นไหนที่เราคิดว่าชอบ เราก็ปลูก เพราะว่าเราจะเอาใจใส่มันเป็นพิเศษ ถ้าสิ่งไหนที่เราชอบ สิ่งไหนที่เรารัก นี่ โอ้ เริ่มเป็นยอดแล้ว แตกยอดอีกแล้ว นี่ นี่เริ่ม สำหรับคนขี้เกียจแบบน้าต่ายแล้วก็ ไม่ใช่อะไรหรอก คือ ขึ้นไปหาบนเขาแล้วมันไม่ได้ ขึ้นไปหาบนเขาแล้วมันไม่ได้ มันอึด แล้วก็มันหากินบ่หมานคือเขา รอก๋วยเจ๋งก่อน แป๊บนึง เดี๋ยวสต็อปรอ นี่ก๋วยเจ๋งคนหล่อ แต่งตัวแล้ว พร้อมแล้ว
ใช่
คือมีเสื้อแขนยาวเอาอยู่บ่ลูก เสื้อแขนยาว เสื้อของแม่บ่ เห็นบ่
ก็สงสารมัน
เออ เสื้อไปฮอดบ้านกกตูมขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไป
เออ แม่ แล้วก็แม่ยังเอากลับมาบ่
แม่ยังเอากลับมา ฮีดซิปพร้อมลูก มันเย็น
แล้วสุดท้ายก็มันยังฟาดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคือเขา
<laughs>
ไปสอบ ขึ้นรถโรงเรียนไป
ฮะ
ขึ้นรถไอ้ที่เขามารับไป
อ๋อ ไปบ้านสันแวะป่ะ ไปสอบที่ไหนนะ
ไม่รู้ น่าจะสันแวะแล้วมั้ง
เตรียมตัวเอาอะไรไปบ้าง ปากกา
ปากกา ดินสอ ดินสอสองแท่ง ยางลบหนึ่ง ปากกาหนึ่ง ลิขิตหนึ่ง
ไม่ขาด ไม่ขาดไม่เกิน ไป งั้นเดินทาง ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาก๋วยเจ๋งไปส่งที่โรงเรียน ไปซื้อกับข้าวแล้วไปส่งก๋วยเจ๋งที่โรงเรียนนะคะ ด้วยเนี่ย เดี๋ยว มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวต้องไปหัดขับรถยนต์แล้ว จะได้ไม่หนาว จะได้ไม่หนาวนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่งก๋วยเจ๋งก่อนแป๊บนึง